บรรยากาศการเดินทางในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ช่วงใกล้เทศกาลฮารีรายอ และเทศกาลสงกรานต์หลังครม.มีมติให้วันศุกร์ที่ 12 เมษายนนะคะ เป็นวันหยุดกรณีพิเศษเพิ่มอีก 1 วันทำให้สงกรานต์นั้นมีวันหยุดยาวตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 เมษายน รวม 5 วันโดยที่สถานีรถไฟยะลามีพี่น้องประชาชนเดินทางมาใช้บริการจำนวนมาก ทั้งขาขึ้นและขาล่อง ทั้งขบวนรถเร็ว รถด่วนพิเศษ รวมถึงขบวนรถธรรมดา โดยทางรถไฟยะลาได้มีการจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัย พร้อมกับอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เจ้าหน้าที่รถไฟบอกว่าช่วงใกล้เทศกาลฮารีรายอและใกล้เทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งปีนี้ทั้งสองเทศกาลเนี่ยอยู่ในช่วงใกล้กันช่วงเดียวกันพอดีทำให้มีการเดินทางจำนวนมากทุกวันโดยเฉพาะขบวนรถเร็วที่ 171 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกตอนนี้ได้เสริมตู้ในส่วนของชั้น 3 อีก 2 โบกี้นะครับส่งผลให้ขบวนรถ 171 มีจำนวนถึง 15 โบกี้คาดว่าจะเสริมตู้ไปจนกว่าจะพ้นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับส่วนการจองตั๋วโดยสารช่วงเทศกาลสงกรานต์ขณะนี้ตั๋วโดยสารไปกลับกรุงเทพมหานครที่นั่งชั้น 1 และชั้น 2 ถูกจองเต็มจนถึงวันที่ 23 เมษายนแล้วนะครับส่วนชั้นที่ 3 วันที่ 15-16 เมษายนถูกจองเต็มหมดแล้วเช่นกันส่วนวันอื่นๆนะครับก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ